ขอคัด carry ได้ไหมครับ carry หกเค
ใครครับ
carry เป็น carry
ลองลองดูดิไม่แล้วอีกคนนึงไอคนที่ไปนี่คือตำแหน่งไหน
คนที่ไปอยู่ offlane
อ๋อ
น่าจะต้องเล่นสำรองอ่ะเห็นเห็นแล้วใช่ปะจริงๆคนนั้นน่ะปั้นมาสองปีแล้วแต่ก็เท่าเดิมอะฝีมืออะไรเงี้ยนี่คนนี้มาคนคนใหม่
ไหน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไอคนนี้เหมือนคุ้นๆว่ะ
คุณคุณเคยเล่นกันเหรอ
ใช่เหมือนเจอในแรง
ชื่ออะไรรู้จักกันเหรอ
ไม่รู้จักครับ
จะคัดมิดกันอยู่มาเปล่าลองเปล่า
ไม่เอาเลยครับผมให้เกียรติโค้ชเลยครับ
ฮะจะดูปะล่ะ
ดูดูครับอยากอยากดูครับอยากดูกัปตันกับคุณมาจากกรุงเทพมหานครกันอะ
ไม่แต่ถ้าคนครบอะเล่นห้าก่อนดีกว่า
มีสี่คนนะดิมี support แล้วก็มีผมแล้วก็มีเนี่ยดักหลอดกับกรุงเทพมหานครกรุงเทพมหานครชื่ออะไรชื่อแบร์อะ
ใช่ครับผมคนกรุงเทพนะดูเลขบัตรได้นะหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ด
งั้นเล่นสี่คนกันก่อนปะล่ะให้ให้ดักหลอดเล่น
ได้ได้
carry ไป
ได้ครับ
แล้วอย่างนี้กัปตันเล่นอะไรอะ
ทีนี้ทีมเรา ผมเล่น sup ได้ผมเล่นได้ทุกตำแหน่ง
มาจากกรุงเทพไป carry ไหมครับน่าจะสนุกกว่านะเดี๋ยวผมไปกลางให้
แม่ผมเล่นกลางเมื่อกี้
โอเคครับ
เมื่อกี้ผมขาเมื่อกี้ผมขาใจไม่
เมื่อกี้เล่น ได้
ผมผมดู
ผมว่าผมเล่นดีแล้วแต่แต่ก็ยังอาจจะยังดีไม่พอ
ผมว่าทีมไม่ดีบอกตามตรงเลยเมื่อกี้ปักเล่นดีอยู่คนเดียวอ่ะคนอื่นก็มีดีหลายจังหวะอยู่แต่แต่สุดๆเลยคือแฟนคิงอะไม่อยากไม่อยากพูดกับมันเลยว่ะ
แล้วเมื่อวานได้เล่นกับแซนคิงไหมครับ
ได้เล่นได้เล่นมันก็เล่นแบบกลางๆอะ
แล้วแล้วอย่างนี้คือแบบ
จริงๆแรงที่แท้จริงของมันอะคือไอ้นี่
แรงอะไร
อ่าคูเซคูเซเดอร์แต่มันไปซื้อดีวายมันไปซื้อดีวายมา
เรา เอ้าเราเรารู้ได้ไงอ่ะ
เคยคนเนี้ยเคยอยู่ในทีมก็เลยลากเข้ามาด้วยไง
อ๋อคนทีมเก่าแต่ซื้อไอ้ดี
ช่วงที่ผมพีคๆอะสมัยสองพันสิบแปดมั้ง
ตอนนั้นเอ็มเอ็มอาเท่าไหร่ครับ
นั่นแหละ ตอนนั้นผมก็เล่นแต่ทีมอยู่แบบสองสามเคนี่แหละ
อ๋อ
ก็แบบพยายามดันน่ะแต่ก็ทำอะไรกันไม่ได้สักทีก็เลยเออเลิกดีกว่าว่ะ
แล้วทำไมถึงกลับมามีไฟเหรอครับ
อืม ก็เหมือนเสียดายฝีมือตัวเองด้วยมั้งเหมือนเสียดายฝีมือตัวเองด้วยมั้งเหมือนเสียดายฝีมือตัวเองด้วยมั้งอุตส่าห์เล่นมาเป็นสิบปีอะไรเงี้ย
อ๋อ
เล่นตั้งแต่อายุเท่าไหร่เขากัปตัน
ผมเล่นตั้งแต่ป หก
สองถึงสาม เคนี้
ตอนตอนนี้อ่ะ
ตอนนี้อายุยี่สิบเจ็ด
แล้วหรอกัปตัน ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ตอนนี้อายุยี่สิบเจ็ด
โหปหก
อืมเราก็แข่ง
ผมว่าก็เก่งแล้วนะครับ
แข่งตอนอายุสิบสามอะ เคยเล่นฮอนปะเคยเล่นฮอนปะ
เกมอะไรครับแต่ไม่ทัน
ฮอน Hero of New Earth อะ
อ๋อที่กำลังจะมาเปิดอะครับ
เจอพันเก้าแข่งรายการแรกอะ ตอนนั้นพันสี่อยู่เลย
พี่อยากแข่งฮอนด้วยเหรอครับ
ก็มีมีทีมฮอนเหมือนกันนะมีทีมฮอนด้วยนะไม่ใช่แข่งแต่ดอท แต่ฮอนนะ เอ็ม เอ็ม อาร์ ผมเยอะอยู่ก็อยู่พันเก้าอ่ะ อยู่ประมาณพันเก้ายี่สิบ แต่ดอทไม่ไม่เยอะเหมือนเล่นกับสองสามเคอ่ะมันเราต้องแบกอ่ะ มันไม่ค่อยไหวกัน จี จี กับเซเว่นอีเลฟเว่นมายัง
มาแล้วครับมาแล้วครับพร้อม
ผมมีเพื่อนสมัยก่อนมีแอโรไอรู้จักแอโรไอป่ะ
อ๋อรู้จักครับ
ติด เอ เค สี่เจ็ดอ่ะ
ไอคนนั้นมันเล่นแหลกแล้วไม่ใช่หรอ
มี มีสองคนที่แต่ก่อนที่ผมมีเพื่อนอ่ะ
อ๋อมีมีมีเพื่อนน็อกติด เอ เค สี่เจ็ด ด้วยเหรอครับ
เออ
เคยเคยคุยกันไหมครับ
ไม่เคยนะแต่มีเพื่อน
อ๋อ
เพราะว่าแต่ก่อนก็โดนวิจารณ์เหมือนกันว่าจะไปที่ไอเหรอแรงรีเจนอะ
ใครใครใครวิจารณ์
อะไรอย่างเงี้ย ในกลุ่มเนี่ยแหละคือแบบดังมากเลยแต่ก่อนคือแบบ อะไรแรงรีเจนจะไปทีไออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแล้วแล้วแล้วกัปตันโดนบูลลี่เหรอ
ก็โดนบ้างบางคนก็บอกว่า บางคนก็บอกไปไม่ไหวหรอกอะไรเงี้ยก็มีหลายแบบ
โอ้โหไอ้พวกนี้แม่งไม่ลงมือทำ
แต่ก็มาหนึ่งหนึ่งกันอยู่นะตอนนั้น
หนึ่งหนึ่งกับ
ชนะหมดเลยนะ
หนึ่งหนึ่งกับใครครับ
ก็คน ก็คนคนอยากลองของไง ก็มาคัดมาลองมิดดู ว่ายืนไหวไหมยืนกับ ยืนกับหกเจ็ดเคอ่ะยืนไหวไหม
แล้วแล้วกัปตันยืนไหวไหม
ยืนไหว
เอ้ย
ชนะเลย
เอ้ยแบบตบหกเจ็ดเคเลยล่ะครับ
เออยืนไหว
โอ้โหงั้นเดี๋ยวนอกรอบเดี๋ยวลองกับผมหน่อยผมสี่พัน
<laughs> เออลองดูลองดู
ผมอยากรู้เหมือนกันว่าฝีมืออิมมันเป็นยังไง ไม่ผมไม่เคยเล่นกับ ผมเคยดูอยู่อย่างน็อกน็อกติดนี่คือเอามากเลยนะผมเห็นแบบเวลาเขาเล่นเขาเขาเขาสั่งแผนน่ะคือหลักๆความแข็งแกร่งของเขาคือการสั่งแผน
เก่งอยู่ เนาะ ก็ เก่งอยู่เก่งอยู่เนาะติ๊กอะ
ใช่ป่ะแบบสั่งแบบ ทุกอย่างอ่ะ แก้เกมแบบวิต่อวิอ่ะ
เป็น เอ็ม ไอ ที เอช นี่ ใช่ไหม
ใช่ใช่เออ๋อ เอ็ม ไอ ที เอช มันเขาเขาเป็นสตรีมเมอร์แบบหรือว่าเขาเป็นเขาอยู่เขาเขาแข่งเลยทีม เอ็ม ไอ ที เอช
เป็นโปรของดอทดี
เอาเหรอ
อ๋อ
มีคนตามกี่คนเหรอเซเว่นอีเลฟเว่น
ตอนนี้คนดูอยู่เจ็ดคนครับ ผม stream ใน
อืม
YouTube ช่องเพิ่งเกิดไงแต่ ผมแต่ผมขอขอหัวหน้าก่อนไงว่าผม stream ด้วย
มากดพร้อมยัง เดี๋ยวมีมีตำแหน่งอะไรมั้งเนี่ย <laughs> เล่นได้หมดหรือเปล่าแต่ละคน
ผมเล่นกลาง
เออ
ไอ ไออันนี้นี่เล่นกันถึงกี่โมงครับหรือว่าเดี๋ยวไปละ
สี่ทุ่มสี่ทุ่ม
พรุ่งนี้ทำงานพรุ่งพรุ่งนี้ทำงานเช้าเหรอครับ
ตาสุดท้ายแล้ว ผมทำงานแบบอิสระไม่ได้งานออฟฟิศอะไร
อ๋อเราอาจจะต้องซ้อมมันเข้มข้นเปล่าเพราะว่าแบบใกล้แข่งแล้วหรือว่าไม่ไม่เป็นไร
ความจริงจังของผมเหรอ
ไม่แบบไม่ถึงไม่ถึงซ้อมทีมอะ
ผมว่าผม ผมจริงจังประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะผมว่านะ ถ้าเทียบกับแต่ก่อนนะ
แล้วอีกสามสิบเปอร์เซ็นต์ไปไหนอะครับ
จริงๆแต่ก่อนเล่นทั้งวันเลยไง อย่างนั้นเลยอ่ะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็ ถ้าสามสิบเปอร์เซ็นต์เข้ามาเติมคือเล่นทั้งวัน ไม่หยุด
อ๋อ
ตื่นเช้ามาถึงสี่ทุ่มก็คือแบบ อยู่แต่หน้าจออะ มี sup กับ carry เลยใช่ป่ะแล้วก็มีกลางใช่ป่ะ งั้นผม off นะ
ได้หมดครับ กัปตันได้หมดเลยไอไอไอตัวเขียวมันคือมันเข้ามาใหม่ก็ กัปตัน off ก็ได้
ชอบตัวไหน off
เฮ้ยกัปตันเป็นคนเลือกดิเป็นกัปตันอะอย่างนี้กัปตันต้องแจงแผนดิ
อืม เดี๋ยวดูนะ
โอ้โหตังผมลด
เนี่ยแหละดีแล้ว โอ้ย เอาม็อกไหม
ม็อบกลาง ม็อบมันแบนครับ
ม็อกกลางก็มีเคยเห็น
ม็อบแบน
ม็อกโดนแบนอ่ะ คิดว่าปักนะ
ปักอีกปักอีกแล้วเหรอ ได้ แต่เกมนี้เจอนิกอาจจะยากหน่อยแต่เดี๋ยวผมลองดู
มันมีป้ายไง ล็อกก็มี
ผมว่าดอกลางก็เด็ดนะผมว่ากำลังมาตอนเนี้ย
เออดอเก่ง
ใช่ป่ะใช่ป่ะ
ดอลีน่าอะไรเงี้ยใช่ปะ
ใช่ใช่ดอกลางอ่ะ เออเดี๋ยวเกมหน้าผมเล่นดอดีกว่าถ้า อ๋อเกมหน้าไม่มีแล้วสี่ทุ่มเลิกเดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้เดี๋ยวผมเล่นดอ
หรือจะอีกเกมมั้ล่ะ
ได้หมดต้องถามคนอื่นด้วยป่ะครับผมผมได้ผมได้ผมได้เรื่อยๆผมได้ผมได้ผมได้ถึงตีหนึ่งอะครับ
ผมก็อยู่ได้นะ ก็อยู่ได้นะ ผมสุดก็เที่ยงคืนมั้ง แก่แล้ว แต่ก่อนตีสี่อ่ะ เดี๋ยว skill เรา first blood ได้ปะ เราก็ไปตรงนี้เลย ถ้างั้นอะจะได้ไม่โดน
My move. Indeed.
ได้รุนเร็วอ่ะ
Just so.
ไม่รุนเดียว
เอาบูชเชอร์ไหม
ไหนไม่ทันหรอก
Await. Very well.
เพื่อนไปหมดละ
Exactly so.
สามวิสามวิ พุท
ผมมาเลยนะ
โอ้ย แยกย้ายเลย
Full notion.
โดนมา
A prize. With alacrity.
ไอ้เหี้ย ผมโดน solo queue อ่ะ กัปตัน แย่แล้ว
เป็น มั่นใจ
ไอ้เหี้ยขวดมาส่ง
My turn.
เรื่องธรรมดาโดนครั้งเดียว แต่สามครั้งนี่ต้องให้ทัพไปช่วยแล้วใช่ไหม เป็นสาม
Destroy.
สามนาทีสามนาที
I proceed.
มีตัวใหม่อ่ะผมไม่เข้าใจ มันเลยอ่ะตัวตัวทีมเราอะ ทำอะไรได้ไม่รู้ ยังไม่ได้ลองเลย
บวกได้รัวๆเลยครับ
We are in a My move.
บูชเชอร์วาร์ปไปเล่นไหน
สตอมได้รูนะ
บน ได้รูล่างปะ
บนบน
สามศูนย์เลยนะโห มันเรื่องอยู่
เอามาหมดแล้ว
เลย
We are
แม่งเลยแล้วกัน
ที่ carry เราตบยับเลยว่ะ
อืม carry เรานำแบบ
I go at will.
สบายใจอ่ะ
I venture forth. I am under attack. Please so.
ฆ่าบนไหมอุ้ยไอ้ฮุกโดนไอ้สัตว์ มันเอาอ่ะ
กันโดนหนักไง ไปบนโดน วับมาปะ
From death's chrysalis.
มาผมมาเล่นบนอ่ะ ไหวเปล่า
My move.
แอคได้ป่ะแอค
ได้ปะ ดีอยู่ วาร์ปสิบวินะ ดูล่างปัก เอาปะหรือให้ตัด
ตัดเลยตัดเลย
เอ๊ะมีคนมาตัดแล้ววะ อยู่บนนี่หว่าเฮด
ใช่ไม่ได้ออกฮิวใช่ไหมครับเดี๋ยวผมจะได้ออก
ผมออกเลยผมออกไปได้
มันจะเอาแอนเชียนอะเราปล่อยเนาะ ติดได้ปะ
ได้ ได้ปะฟิวเจอร์ รูอยู่บน
อ่าขึ้นไหมขึ้นไหม
มาขึ้น เออ
เฮียโคตรเข้มสุดระยะว่ะ
เอาป้อมมันน่าจะไหว
เฮ้ยบวกมันอยู่
โอ้โห
อยู่ไปแล้ว
โอ้ยเด็กเฮียมันบิงเฮ้ยมันว้าบอก
เริ่มสิบหกโอ้ ไอ้โน่นแล้ว โดนอัดอยู่
บวกไหมกัปตัน
มาดิมีสี่ โอ้บิงไม่ได้สองวิ รับทักแล้ว มีอันติเลยดิ ตอนนั้นเคยเจอแผนด้านบ้านมันใช้ปลั๊กหน้ามา
We are in.
แตกไวมากอะป้อมอะ ไปเล่นโซนยุโรปมา
โค้ชไปยุโรปตอนไหนครับ
หมอเล่นโซนยุโรปไม่ได้ไม่ได้ไปยุโรปนะ
แล้วไม่ปิงเหรอ
อ๋อก็คือตัวตัวอยู่ไทยแต่แต่กดโซนยุโรปเงี้ยเหรอครับ
อืม แข่งแข่ง
อ๋อไปแข่งโซนยุโรป
อืมไปแข่งโซนยุโรป
แล้วแล้วบินไปแข่งไหมครับหรือว่าหรือว่าไม่ได้บิน
ไม่เคยบินไม่เคยบิน
อ๋อก็คือโซนอ๋อก็คือตัวอยู่ไทยแต่ไปแข่งโซนยุโรป
อืม พอดีมันมีทัวร์ไหน
ไม่คนคน
ก็ไปหมด
คนคนอื่นอาจจะแบบขำคุณนะแต่ผมบอกเลยมันแสดงออกถึงความทะเยอทะยาน ผมเคยดูการ์ตูนเรื่องหนึ่งอะ Attack on Titan อะ ทุกคนก็ว่าอย่างเงี้ยแหละแบบตอนออกไปนอกกำแพงเงี้ยว่าไร้สาระ สุดท้าย อิสรภาพอยู่นอกกำแพง หัวหน้าดูใช่ไหมครับเคยดูใช่ไหม
Exactly so.
เคยเคย หนุกดีหนุกดี
อ๋อ
แย่งคีปแครี่สนุกดี
จะโลเลยจะขึ้น
Patience. Commendable notion.
มันพูดแล้วมั้งคน ไทฮันเตอร์ก็โกง กี่ปีแล้วมั้ง เดี๋ยวมันจะเกิดแล้วเฮ้ย
มันหิวมันหิว
แต่ผมว่าทีมเมื่อกี้ที่เราเจอน่าฝีมือระดับแข่งนะ คนละเรื่องกับทีมนี้เลย
อืม หรือฮีโร่มันอาจจะไม่ดีต้นเกมบอก ก็ดีอยู่นะ <laughs> ไม่ใช่ว่าไม่ดีเออ ก็มี damage มี stun เอาง่ายก็ไม่หนุกเลย เอาง่ายก็ไม่หนุกเลยเอาง่ายก็ไม่หนุกเลย พอง่ายไป
แต่ซ้อมซ้อมทีมนี้ซ้อมทุกวันป่ะครับหัวหน้า
ทุกวันเออทุกวัน
พรุ่งนี้แปลว่าพรุ่งนี้หนึ่งทุ่มใช่ป่ะ
ใช่ตลอด
ได้ครับเดี๋ยวผมมา standby รอ
โอ้ย อีกเกมไหมเพื่อเจอลุงเป็น
ได้ได้ได้ พร้อม
พร้อมกันหมดหรือเปล่าอ่ะ
สี่สี่ทุ่มแล้วครับแม่ผมเรียกไปนอนแล้ว
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร สี่คนไหมหรือไม่กด
ได้ได้สี่สี่ได้ผมได้หมด
หรือ